สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะฮะทุกเรื่องราวของ MotoGP นะฮะเรามีนัดกันตรงนี้1ทุ่มถึง4ทุ่มโดยประมาณครับเจอกันกับผมได้ เมื่อวานนี้ก็ได้เกริ่นนำไปแล้วนะฮะในส่วนของข่าวช็อก MotoGP นะฮะ FC04 เนี่ยดีใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเลยทีเดียวนะเมื่อทางอังเดรีย โดวิซิโอโซ่นะครับอดีตนักแข่งหมายเลข04ของดูคาติ ออกมาประกาศนะฮะว่าเขาจะ ลงทดสอบรถนะฮะลง ทดสอบรถให้ Aprilia ก็คือตัวแข่ง RSGP 21 ของทางค่ายเนี่ยในเดือนหน้าก็คือวันที่ 12 13 และก็ 14 ที่สนามเฮเรสประเทศสเปนครับ ก็มีความเคลื่อนไหวจากทั้งสองคนออกมาก็คือทั้งตัวโดวิซิโอโซ่เองนะฮะแล้วก็ big boss ของทีม Aprilia นั่นก็คือแมสซิโม ริโวล่านะฮะจริงๆมันก็ไม่มีข่าวเพิ่มเติมอะไรมามากมายนักหรอกนะฮะมันเป็นแต่เพียงการออกมาเปิดใจสั้นๆของทั้งคู่ แต่ผมเองวันนี้นะฮะก็จะมาวิเคราะห์นะฮะเราอาจจะไม่ได้มีข้อมูลของทั้งคู่ออกมาว่าเขาพูดอะไรยังไงกันไปบ้างเนี่ย แต่เอาความน่าจะเป็นทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นที่มันเกี่ยวข้องกับโดวิเกี่ยวข้องกับ Aprilia เนี่ยผมจะยกมาให้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องมากเกี่ยวข้องน้อยอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ว่าอนาคตของ โดวิซิโอโซ่จะเป็นอย่างไรหรืออนาคตของ Aprilia จะเป็นอย่างไรฮะ เมื่อวานเนี่ยฮะก็เป็นการติดต่อไปของทาง Aprilia นะฮะติดต่อไปหาโดวิซิโอโซ่ ก็ว่าสนใจนะครับอยากจะให้โดวิเนี่ยมาร่วมทดสอบรถให้หน่อยตัวแข่งในเดือนหน้าเนี่ย ที่สนามเฮเรสสเปนเนี่ย ซึ่ง โดวิซิโอโซ่เองก็เมื่อได้ข่าวตรงนี้ก็รู้สึกยินดีรู้สึกขอบคุณนะฮะแล้วก็ตอบรับทันที แล้วก็ออกมาเปิดเผยทีหลังนะฮะว่าจริงๆแล้วก็คือได้รับการติดต่อมาจากแมสซิโม ริโวล่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะอย่างน้อยเขาก็ได้ลงไป เรียกว่าจับรถแข่ง MotoGP อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของแมสซิโม ริโวล่าเองนะฮะ big boss ของ Aprilia ก็มองเห็นศักยภาพของโดวิซิโอโซ่นะฮะรู้ว่าในอดีตที่ผ่านมาก็แน่นอนนะเขาก็คือหนึ่งในตำนานนักแข่งของดูคาตินั่นแหละ เรื่องฝีมือเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรที่จะต้องให้พิสูจน์กันอีกแล้ว แต่การที่จะให้เขามาร่วมทดสอบรถเนี่ยมันถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะฮะกับทีมแม้ว่าโดวิเนี่ยอาจจะมาทดสอบแค่ครั้งเดียวก็ตามนะฮะ แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องของอนาคตนะฮะที่หลายคนอาจจะอยากจะรู้เนี่ย ว่าจะมีอะไรต้องไปต่ออะไรอย่างไรไหม ทางแมสซิโม ริโวล่าก็ออกมาบอกนะฮะว่ายังไม่มีอะไรที่จะต้องมาผูกมัดกันครับ เพียงแต่การเชิญมาคราวนี้เนี่ยมาลงทดสอบเนี่ย หรือแม้แต่เรื่องของอนาคตยังไม่มีการคุยอะไรกันทั้งนั้นนะฮะ ทดสอบก็คือทดสอบแต่ก็ยังว่าแหละอันนี้ผมเพิ่มเติมให้ก็คือเขายังไม่ได้ทำการทดสอบเลยนะฮะดังนั้นก็เลย ยังคงจะมาคุยตอนนี้มันก็คงจะไม่ใช่ละต่อให้แอบคิดแอบวางแผนอะไรกันอยู่ก็ตามนะ แล้วในส่วนของโดวิซิโอโซ่เองนะฮะก็บอกนะครับว่า ก็การที่จะได้ลงทดสอบคราวนี้ก็แน่นอนนะประสบการณ์ของเขาที่อยู่ใน MotoGP มาอย่างยาวนานนะเขาก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่สุดกับทาง Aprilia เพื่อที่จะใช้ในการพัฒนาตัวแข่ง RSGP ของค่ายต่อไปว่าเป็นประมาณนั้นนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกฮะรายละเอียดมันจะมีอยู่แค่นี้จริงๆที่ทั้งคู่เกริ่นกันออกมาเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองวิเคราะห์นะครับในข้อมูลที่ผมมีอยู่ในแนวทางว่าผมคิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะอันนี้ถือว่าแย้งกันได้นะถ้าเกิดใครที่ไม่คิดเหมือนกับผม ถ้าจะมีแหล่งข้อมูลมาจากไหนเอามาแย้งมาเอามาอะไรกันก็ยินดีเสมอนะครับมาแลกเปลี่ยนกัน ทำไมมันถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ฮะทุกคนทำไมต้องไปเชิญโดวิมาในตอนนี้ ทำไมไม่ส่งซิกไปหาตั้งแต่นู้นนะฮะตั้งแต่ ก่อนที่จะ เรียกว่ามีข่าวตรงนี้ออกมา Aprilia เองก็ยัง สับสนอยู่เหมือนกันนะว่าจะเอาใครที่จะเป็นนักแข่งไปขับคู่กับอเล็กเอสปาการโรนะฮะไอ้หมายเลข41เขาค่อนข้างที่จะชัวร์ 100% อยู่แล้วล่ะนะอยู่กับทีมเนี่ยถือเป็นนักแข่งคู่บุญของทีม แต่อีก2คนนี่กว่าจะจิ้มรายชื่อเป็นลอเรนโซ ซาวาโดริเนี่ยก็ยาวนานเหลือเกินลุ้นกันไปลุ้นกันมาอยู่นะฮะว่าจะเอา แบรดลีย์สมิธหรือเปล่าหรือจะเอาซาวาโดริ สุดท้ายก็จนแล้วจนเล่าก็เสนอชื่อลอเรนโซ ซาวาโดริเข้าไป ขนาดเสนอชื่อเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ยังคงออกมาพูดนะฮะ Aprilia นะว่า ยังคงไม่ชัวร์นะฮะก็คืออาจจะมีการให้สลับสับเปลี่ยนกัน2คนนี้แล้วก็ จะมาตัดสินใจอีกทีนึงว่าอย่างนั้นแหละเอ๊ะมันก็ดูเหมือนมันจะพร่ำเพรื่อเกินไปนะฮะ อาจจะมองในตอนนั้นว่าจะจิ้มใครก็จิ้มไปเลยสิ แต่ก็อาจจะมีความเสียดายแบรดลีย์สมิธอยู่คือจะเก็บสมิธเนี่ยเอาไว้เป็น test rider ของทีม คือแผนก็จะคร่าวๆจะออกมาประมาณนั้น แต่แบรดลีย์สมิธเองนะนักแข่งหมายเลข38ชาวอังกฤษนะฮะเขาก็มองว่าเขาควรจะได้ตำแหน่งตัวจริงมากกว่าจะเป็นลอเรนโซ ซาวาโดริผู้ที่มาใหม่ ผู้ที่มีประสบการณ์น้อยกว่าเขานะฮะ น่าจะเป็นเขาที่เป็นนักแข่งจริงๆแต่กลายเป็นว่าเอามันทำไมลงเอยมาแบบนี้เขาก็น้อยๆไปเหมือนกัน แล้วประกอบกับตัวแมสซิโม ริโวล่าเองเนี่ย ก็พูดถึงในส่วนของคนที่จะมาเป็นตัวจริงเนี่ยเขาไม่ได้พิจารณานะว่าใครก่อนใครหลังอย่างไรหรือแม้กระทั่งใครมีความเร็วมากกว่า แต่เขาอาจจะเลือกเหตุผลหลายๆอย่างประกอบกันไปคือพูดให้ดูคลุมเครือ สุดท้ายแบรดลีย์สมิธก็ตอนนี้แล้วก็มาตบท้ายว่าอยากจะได้ตัวสมิธร่วมงานอยู่นะในฐานะ test rider อย่างเงี้ย แต่ใจมันนอยไปแล้วไงฮะตัวนักแข่งเองเนี่ย แล้วก็เหมือนว่าแบรดลีย์สมิธจะไปเอาดีกับทางรายการแข่งขันรายการอื่นนะมีการดิวกับยามาฮ่าไว้อยู่ แต่ณขณะนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ชัวร์เท่าไหร่นะครับว่ามันจะลงเอยแบบไหน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของ Aprilia ในก่อนที่จะมีโดวิซิโอโซ่เข้ามาเป็นข่าวในเมื่อวานนี้ ทีนี้พอมีโดวิซิโอโซ่เข้ามาปุ๊บเนี่ยทำไมถึงมาเนี่ยผมมองว่าก็คงจะต้องอยู่ที่ว่าเขาอาจจะเสียแบรดลีย์สมิธไปแล้วหรือเปล่านะเขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นสำหรับ Aprilia นะ แล้วก็เลยต้องการที่จะให้โดวิซิโอโซ่เนี่ยลงมาเป็น test rider มามีส่วนในการที่จะพัฒนาตัวแข่ง แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะลุ้นในการที่จะกลับมาก็ได้ถ้าสมมุติว่าปีนี้ลอเรนโซ ซาวาโดริผลงานไม่ดี หรืออาจจะเป็นแผนหนึ่งก็คือโดวิซิโอโซอาจจะได้สิทธิ์ wild card หรือเปล่านะฮะหมายถึงว่าเป็นนักแข่งรับเชิญที่ลงได้ก็คือจะเป็นในส่วนของ test rider ของทีมเนี่ยสามารถที่จะได้ wild card ลงไปนะฮะหรืออาจจะเป็นนักแข่งจากรายการอื่นๆส่วนมากจะเป็น World Superbike เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ตรงนี้ถ้าเกิดกรณีที่นักแข่งของทีมนะฮะนักแข่งตัวจริงเนี่ยบาดเจ็บหรือว่าลงไม่ได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะพิจารณา wild card เข้ามาแต่จะพิจารณา test rider ของทีมนั่นแหละเสียก่อนนะแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ถึงจะไปเอานักแข่งจากเวที World Superbike มา ดังนั้นมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับว่า มันจะออกมารูปแบบไหนอย่างไรในตอนนี้เขาอาจจะรีบออกมาพูดดักไว้นะฮะแมสซิโม ริโวล่าเนี่ยว่า ถ้าให้โดวิมาเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ Aprilia เนี่ยมากมากอยู่แล้วล่ะกับการที่ได้ลง test แค่3วันเนี่ยแม้จะเป็นแค่ครั้งเดียวรอบเดียวก็ตามอันนี้ก็รีบชิงบอกไว้ก่อน แต่ความจริงมันจะเป็นรอบเดียวหรือเปล่ามันไม่แน่ใจไงฮะสมมุติว่า ถ้าแบรดลีย์สมิธนะฮะ 100% ไม่อยู่แล้วโอเคละนะไม่อยู่แน่นอนไปที่อื่นไปลงแข่งรายการอื่นอะไรอย่างนี้ แล้ว Aprilia ก็ประกาศออกมาชัดเจนว่าต่อไปนี้ test rider ของ Aprilia คืออังเดรโดวิซิโอโซ คราวนี้แหละฮะมีโอกาสที่เราจะได้เห็นโดวิซิโอโซเนี่ย ลงแข่งได้ถ้าเกิดว่า Aprilia เขาจะยื่นใช้สิทธิ์ wild card ได้นะแล้วผมว่ามีโอกาสสูงนะฮะทุกคนในตอนนี้ แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่เกิดอะไรกันขึ้นเฉยๆทุกคนก็เลยอาจจะยังกักๆกันอยู่ ในส่วนของอนาคตอันใกล้ของโดวิเนี่ยผมพูดมาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะ พอที่จะมองเห็นอะไรเลือนๆลางๆแล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่แบรดลีย์สมิธคนเดียวเลยนะฮะคือถ้าเกิด 100% หรือว่าอาจจะ100แล้วก็ได้นะฮะตอนนี้ผมก็ไม่ได้ตามข่าวสมิธแต่รู้สึกว่าใน ช่วงประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยเหมือนจะ ออกมาน้อยๆอยู่นะแล้วก็พูดถึงในส่วนของการไปทำทีมลงแข่งรายการอื่น ถ้าเกิดว่าเชื่อมโยงกันตรงนี้ก็ สิ่งที่ผมวิเคราะห์ไปก็น่าจะไปแนวนั้นแต่โดวิเขาจะไปได้มากกว่านั้นหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่ข้อตกลง ทีนี้หลายคนอาจจะรู้สึกกังวลแทนนะครับว่าเอ๊ะ โดวิโซโซ่เนี่ยที่ไม่ได้ไปต่อในทีมนั้นทีมนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีทีม ที่ ไม่สนใจโดวินะมีนะ KTM ก็สนใจอยู่แต่โดวิอาจจะเรียกร้องค่าตัวแพงไปหรือเปล่าอาจจะมีเงื่อนไขเยอะแยะอย่างนั้นอย่างนี้นะ ซึ่งมันก็ มองได้หลายมุมนะฮะอันนั้นมันเป็นแต่เพียงการคาดการณ์ของสื่อหรือว่าของผู้เชี่ยวชาญของกูรูด้าน MotoGP ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ว่ากันมา มันก็ไม่เคยออกจากปากของโดวิโซโซ่นะฮะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย แล้วเขาเองก็ยังพูดด้วยซ้ำนะฮะพูดไปอีกมุมหนึ่งด้วยซ้ำว่าจริงๆมันไม่มีเรื่องนี้เลยนะ มันเป็นแต่เพียงความไม่ลงรอยไม่เข้าใจกันในดูคาติเฉยๆว่าอย่างนั้น แต่หลายคนอาจจะเป็นห่วงเป็นใยเรื่องของตัวผู้จัดการส่วนตัวของโดวิโซโซ่นะครับก็ ซิโมเน่นะฮะ อาจจะบาติสเตล่านะฮะซิโมเน่บาติสเตล่าเนี่ยคนที่ดูแลโดวิโซโซ่อยู่เนี่ย อาจจะดูเรื่องมากดูอะไรเกินไปหรือเปล่าเลยทำให้นักแข่งคนนี้ไม่มีที่ไปใน MotoGP ปีนี้ ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าบาติสเตล่าเนี่ยเขามามีส่วนในการ ตัดสินใจอะไรมากน้อยเพียงใดร่วมกับโดวิโซโซ่นะฮะในการที่จะไปลง test รถให้กับ Aprilia ครั้งนี้เนาะแต่ก็หวังนะว่า อย่าให้มีอะไรเยอะเลยนะฮะจริงๆ ก็มองมุมนึงก็รู้สึกว่าเห็นใจโดวิโซโซ่นั่นแหละนะ กับวัย 34-35 ปีผมว่าเขาก็ยังเป็นนักแข่งชั้นนำนักแข่งหัวแถวคนหนึ่งในทุกวันนี้นะครับทุกคน ไม่ได้มองว่าฟอร์มเขานี่ออกทะเลไปไกลคืออย่างน้อยก็ชนะมา1สนามนะฮะในปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็มีโอกาสอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันที่จะ ฉกชิงแชมป์โลกด้วยนะฮะแต่อย่างว่าในปีแล้วมัน ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะนักแข่งแต่ละคนเนี่ยมันลุ้น หมุนขึ้นหมุนลงกันอยู่มันเลยเดาทางยากนะฮะโดวิก็มีบางช่วงที่ได้เปรียบอยู่นะแต่สุดท้ายก็พลาดให้โจอันเมียไปครับ ทีนี้อ่ะอันนี้เราว่ากันถึงแค่ตรงนี้ก่อนทีนี้เราลองมองข้ามช็อตไปสมมติว่าจะกลับมาจริงๆกลับมาจริงๆจะไหวหรือเปล่ากับ Aprilia ในปีนี้ เราได้เห็นอะไร ในการ test ของ Aprilia ใน4วัน5วันที่ผ่านมากับอเล็กเอสปาการโรฮะ ก็คือเห็น pace race ที่ก็ต้องเรียกว่าอยู่ในขั้นดีนะฮะอยู่ในขั้นดีคือ pace race ที่คงที่นะ ไม่ได้ว่าหวือหวาขึ้นมาติด top 3นะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าอันดับร่วงลงไปคือติด top 4 top 5ได้ตลอดทั้ง 4-5 วันเลยทีเดียว นั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีนะฮะว่า ISGP เวอร์ชัน2021 ปีนี้เนี่ย อาจจะมีความนิ่งความเสถียรมากยิ่งขึ้น ในส่วนของความทนของอะไหล่นะฮะที่มันเคยเป็นปัญหาเนี่ย ตรงนี้ก็พยายามที่จะ test โดยลงวิ่งรอบหนึ่งเนี่ยเอาแบบยาวๆไปเลยนะฮะอันนี้ เอสปาการโรเขาก็บอกมา แม้ว่า top speed มันอาจจะไม่ได้ว่าหนักเหมือนกับในปีแล้วนะครับก็คือลดลงมานิดนึง แต่ตัวรถกลับกลายเป็นมีความเสถียรมีความนิ่งมากยิ่งขึ้นนะส่วนตรงนี้เองหรือเปล่านะครับที่ทำให้นักแข่งหมายเลข 41 เนี่ย สามารถที่จะพาตัวเองขึ้นไปติด top 4 top 5 ได้ทุกวันของการ test นะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ ทีนี้โดวิซิโอโซ่จะปรับตัวได้หรือเปล่า ก็แน่นอนนะว่าขับสู่ V ของดูคาติมาแล้วก็มาขับสู่ V ของทาง Aprilia ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องนี้นะตัดไปได้นะฮะเรื่องของ การที่จะปรับได้ไม่ได้เนี่ยแต่ สิ่งหนึ่งก็คือโดวิอาจจะเคยจับรถที่มี top speed สูงๆมา ถ้าเกิดว่ามาเจอตรงนี้เข้าไปเนี่ย อันนี้มันจะคุ้นไม้คุ้นมือหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดว่า top speed มันอยู่แค่นี้ประเด็นนี้ก็น่าคิดนะ หรืออาจจะมีเหตุผลมาค้านประเด็นนี้ในส่วนของ มันเป็นที่คนหรือเปล่าครับอาจจะเป็นที่ตัวนักแข่งเองหมายถึงอเล็กเอสปาการโรหมายเลข41เนี่ยเขาอาจจะที่จริงมันอาจจะบิดได้กว่านี้หรือเปล่าแต่เขาอาจจะบิดได้แค่นี้แล้วก็ถอนคันเร่งก่อนอันนี้คิดแต่ขำๆนะ แต่ถ้าเป็นโดวิซิโอโซ่ผู้ซึ่ง คุ้นชินกับการบิด top speed สูงๆอยู่แล้วเนี่ยในตลอดระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย บางที มาจับ Aprilia เนี่ยอาจจะเค้นเอาศักยภาพจริงๆที่รถคันนี้มีอยู่เนี่ยออกมาก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะฮะถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็ พื้นฐานในการพัฒนาเครื่องยนต์พัฒนาเอาง่ายๆว่าทุกอย่างที่เป็นตัวแข่ง RSGP ของ Aprilia เนี่ยเขาก็ยอมรับโดยตรงนะฮะทาง Big Boss เองเนี่ย Massimo Rivola ว่า มันก็เป็นการโคลนนิ่งนะระหว่างดูคาติกับ Honda แต่ออกจากทางดูคาติซะมากกว่าด้วยซ้ำเนี่ย ดังนั้นถ้าเกิดว่าถ้าโคลนนิ่งดูคาติมาแล้วเอาคนที่เรียกว่าเป็นเจ้าแห่งดูคาติตัวจริงเสียงจริงในระยะเวลา 5 ปี 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างโดวิซิโอโซ่เนี่ย เอาตัวจริงของดูคาติมาในตอนนี้มันก็เป๊ะลงตัวกันพอดีสิใช่ไหมฮะทุกคน สมดุลเคมีน่าจะพอดีกันเอาแบบนี้มีลุ้นนะมีลุ้น <laughs> หน้าตามต่อนะเพราะว่าความต้องการที่จะเป็นนักแข่ง MotoGP ของโดวิซิโอโซ่ยังอยู่ครับเขายังฟิตซ้อมร่างกายเต็มที่อยู่ ยังคงที่ไปลงแข่ง track ฝุ่นมอเตอร์ครอสอยู่นะฮะนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ยเรียกว่ามีสมรรถภาพร่างกายที่คงที่อยู่บางทีโดวิอาจจะฟิตกว่านักแข่ง MotoGP บางคนในตอนนี้สิอีกนะฮะดูอย่างเขาไปลงซ้อมลงแข่งนะแทบจะไม่ได้หยุดพักนะฮะทุกวี่ทุกวันเลยทีเดียวนั่นก็บ่งบอกถึงความตั้งใจจริงอย่างแน่วแน่นะฮะว่า เส้นทางสายรถแข่งเนี่ยของเขายังไม่จบสิ้น เกิดมาเป็นนักแข่งยังไงมันก็ต้องผูกพันกับรถแข่งไม่ว่าจะอยู่สายไหนยังไงก็ตาม <laughs> ประมาณนั้นแหละนะครับทุกคน ผมก็ได้แต่หวังนะฮะว่าน่าจะมีข่าวที่มันเจาะลึกกว่านี้หน่อยนะฮะจากปากคำของทางโดวิซิโอโซ่เอง หรือว่าทางของ Aprilia เองนะครับหรือว่าจะเป็นข่าววงในมาจากไหนก็ตามนะว่า อยากจะทราบเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะอีกไม่นานหรอกเพราะว่า MotoGP จะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับทุกคน วันนี้ก็วันที่ 18 แล้วเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ 9 วันเองนะฮะ MotoGP ก็จะเริ่มทำการทดสอบเริ่มแข่งจริงขอไป <laughs> เริ่มทำการซ้อมในวันศุกร์ที่ 26 นะฮะ 27 วันเสาร์ qualify 28 วันอาทิตย์ก็แข่งจริงแล้วเนี่ย เขาก็ต้องรีบสรุปละนะฮะว่า test rider จะเป็นใครอย่างไร และที่สำคัญแน่ๆก็คือเราต่างคนก็ต่างจะเฝ้ารอให้มันถึง 12 13 14 เมษายนเดือนหน้าให้เร็วที่สุดเราอยากจะเห็น ฝีไม้ลายมือของโดวิซิโอโซ่ใช่ไหมฮะที่ห่างหายจากการขับรถ MotoGP ไปนานเหมือนกันแล้วก็ครั้งแรกที่ลงทำการทดสอบกับ Aprilia นะฮะจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะทุกคนโอเคนะครับใครเป็นแฟนโดวิหรือจะไม่ใช่แฟนโดวิก็ตามเนี่ยก็เสนอความคิดกันมาเยอะๆได้นะครับทำให้ช่องนี้ของพวกเราเนี่ยกลับมาคึกคัก คลึกครื้นอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะใครที่หลงลืมผมไปก็กลับมาได้แล้วนะครับใครที่เชียร์ให้กำลังใจกันอยู่ทุกวี่ทุกวันขอบคุณจากใจจริงมากๆนะครับที่ยังคงรักกันอยู่ตลอดไม่เปลี่ยนแปลงเนาะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ